สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน หลังจากที่เรานะครับก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ Big Data นะครับกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็มาทำการนะครับเริ่มทำโปรเจกต์ Big Data กันนะครับ ก่อนที่เราจะทำโปรเจกต์ Big Data นั้นนะครับ เราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของปัญหาข้อมูลขององค์กรนะคะแล้วก็การเตรียมข้อมูล การสร้างโมเดลนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะว่าเราจะสร้างโมเดลก็เหมือนแบบเป็นผังแผนผังนะ ว่าขั้นตอนการทำงานเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อออกมาแล้วเราก็ประเมินผลนะครับ จากการที่เราได้ทำโมเดลนั้นแล้วนะครับ แล้วก็นำแผนผังตรงนี้นะครับ หรือ flowchart เนี้ยไปใช้สำหรับในการทำโปรเจกต์ Big Data เอง แต่ทีนี้นะครับในวันนี้นะครับ เราก็จะมา เรียนรู้ในเรื่องของการนำ Big Data ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ที่เราก็ได้เคยบอกไปแล้วว่าในส่วนของการที่นำไปใช้ประโยชน์นั้นนะครับ ก็คือ Big Data ก็คือเป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะเช่น Netflix ใช่ไหมก็จะมีในเรื่องของ ภาพยนตร์นะครับ สารคดีหรืออะไรต่างๆหนังให้เราดูมากมายนะคะ Google ก็จะมีเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในด้านของ เป็นพวก Word เอกสารใช่ไหมแผนที่หรือบันเทิงต่างๆพวกนี้มีหมดนะคะมีล้วนแล้วมีข้อมูลมากนะฮะสามารถที่จะประมวลผลข้อมูลนี้ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเราค้นหาหรือเราต้องการ แล้วข้อมูลที่ได้หรือที่แสดงผลมานั้นก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้อื่นได้ด้วย เหมือนกับสิ่งที่นักศึกษาได้วิเคราะห์ แล้วก็ นำไปใช้ในเรื่องของวิจัยต่างๆด้านการตลาด ในวันนี้นะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้นักศึกษาได้นำ Big Data ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ก็คือให้นักศึกษานั้นศึกษาหน่วยงานทางธุรกิจ หรือราชการ ที่ใช้ Big Data ในการบริหารจัดการข้อมูล คนละหนึ่งหน่วยงาน แล้วนำเสนอผ่านระบบออนไลน์นะคะ ก็คือให้นักศึกษาทำ PowerPoint หรือ Google Slide นะคะในการนำเสนอนะคะ สไลด์ของนักศึกษาจะทำอาจจะมี 2 สไลด์ก็ได้ 3 สไลด์ก็ดีนะคะ ก็ทำแล้วก็มาอธิบายกัน มาให้ความหมายในการนำข้อมูลกันว่านะครับ Big Data นั้นไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ด้านใดบ้างนั่นก็คือสิ่งที่ นักศึกษานั้นนะครับได้เลือก แต่ที่นี้ในเรื่องของ Big Data ธุรกิจออนไลน์นะคะ Big Data SME Big Data ธุรกิจอาหาร Amazon Starbucks American Express Netflix หรือ T-Mobile พวกนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ก็ให้นักศึกษาเลือกเพียงมา1นะ1หน่วยงานหน่วยองค์กรเดียวนะครับ แล้วเราก็มาหา ประโยชน์ของมันกันนะครับว่าเขาในองค์กรเนี้ย เขาใช้ประโยชน์ในด้าน Big Data ในด้านข้อมูลอะไรบ้าง นะคะ ถ้าสมมติว่า Starbucks เนี่ยนะคะนักศึกษาก็ลองคิดดูซิว่า Starbucks เนี่ย ใช้ประโยชน์ในด้าน Big Data อะไรบ้าง Amazon อย่างเงี้ยนะคะ Netflix เราคงรู้แล้วล่ะนะว่าเขาใช้ประโยชน์ในด้านของการที่เขาเก็บรวบรวมภาพยนตร์หรือหนังหรือสื่ออะไรต่างๆเนี่ยจำนวนมากไว้สำหรับ ให้ลูกค้า ได้เลือกชมนะคะ อันนี้ก็ให้นักศึกษานั้นนะคะ หานะคะ การนำ Big Data ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ แล้วนำมาเสนอกันนะครับในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วนักศึกษาก็อย่าลืมนะครับ นำทำสไลด์นะคะแล้วก็เจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจนะครับที่จะทำนะครับการนำเสนอในเรื่องของการนำ Big Data ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับ